ไม่ความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกเราไว้ ไม่ให้เกิด จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนไม่ไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจ เธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะมาดู รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันเป็นเช่นไร เมื่อได้มี
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับ
วันนี้มีโอกาสนะครับผมได้โดนเทียเนาะจะได้มาขี่รถน้ำกันสองคน มันเป็นเหมือนบรรยากาศแรกๆที่เรา เริ่มเลยเนาะ มันเป็นความรักที่บอกไม่ถูกจริงๆมีความสุขจังเลย
ใช่
ตัวจะพาเขาไปไหนอ่ะ ปาจะพานุ๊กไปไหนอ่ะ
ไปไหนเช่าชุดไง
อ๋อ
ไอ้ข่อยมานำอยู่เด้
เออ
ข่อยมานำอยู่เด้
น้องก็มานั่งอยู่
ข่อยมีชีวิตอยู่เด้
โอ้ปะก้ม
ข่อยจุบทางอีกก็ได้
เฮ้ย
เออ
ถอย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 
ข่อยมานำอยู่สามคนว่าเป็นสองสามคนนะครับผม
เออน้องก็มานำ
เบิดเลย
เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย
เหม็นไหม
ผมแค่เลยไปแค่ครั้งเดียวเอง
โอ้ไม่ชอบมาเลยใส่
ก็เลยแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวมันเหม็นไง
มันไม่ได้เหม็นกลิ่นปลาขนาดนั้นผมแค่กินปลานิดเดียวเอง
บ เป็นบ้าที่ไปกินปลามาแล้วมาเลิกเลยหลุดโอ้
ก็เลยเฉยๆ
เศร้า
โอ้ยแค่นั้นเอง
บอ
โอ้ย
นุกนุก คือได้ยินว่าเขา จับยังก่อมือน่ะ เป็นยังไงมือน่ะ ป๊าด โอ้ FC แหม่ โมโลตัวน้องบ่คุณน่ะ
สบายใจ
เจ็บบ่เจ็บบ่
บอกครับ
อ๋ออดเอาใหญ่แล้ว
มันเพิ่งมาหูช่วงอาบน้ำนี่แหละมันแสบช่วงอาบน้ำมาซื้อ
โอ้ย กะซอยกัน save น้องกันเด้อครับ
ผมว่ามันแข็งแกร่งอยู่แล้วครับทุกคน
แม่นบ่
เอา กินไหม กิน
โอ้กินที่สั่งมากนี่ อันนี้ผมสั่งมาผมก็กินของผมแล้วเนี่ย
กิน
โอ้บอก
ไปเนี่ยมันเหลือเยอะเนี่ยมันเหลือเยอะเนี่ย
ใครสั่งมา
ผมสั่งมาทุกวันเลยแหละผมคนสั่งมา
แล้วทำไมไม่กินเอง
กินเนี่ย
อิ่มแล้ว
เอา
บอก
ผมว่ากินเนี่ยมันเบิด กิน
อิ่มแล้ว
กินมากิน จิ้มลงไปหลายๆไม่จากไหนโดนเนี่ย เออ เออ กินเนี่ยเบิร์ดเด้คำปั่นเป็นไงแล้วกินเนี่ยเบิร์ดเด้ เอ้าว่างหน่อยหนัง
โอ้โห น่ะน่ะน่ะ
เรากินแบบญี่ปุ่นซิแบบซดๆเข้าไป
มันซดไม่ได้มันร้อนเนี่ยพี่
<laughs>
มันก็อยากซดเนี่ยมันร้อนมากเลย
โอเคโอเค
我是搞个个啥？我的呀，我是搞嘛的？
เออคนญี่ปุ่นโอ้โห
我这我这个
ไอ้ชอบชอบมันทำอ่ะเจ้าจะมา
โอ้ร้อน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 
แล้ว
ฮ้อน
ฮอน
ภาษาบัตรผมฮ้อนฮ้อนแห้ง
ฮอน ภาษาใต้เหรอร้อนอย่างแรง
ร้อนอย่างแรง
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 ร้อนร้อน
ร้อน
แมน
ร้อนอย่างแรง เราพูดเหมือนนกที่ ห่อนแห้งเด้อพี่น้อง
ห่อนแหงเด้อพี่น้องนะ
ชัดไหมล่ะไปอยู่ได้ขอนแก่นนี่
อยู่ได้ไหมพอไปอยู่ได้ไหม
ไปอยู่ได้พี่ต้องไปเอาแฟนขอนแก่นแล้วนะเนี่ย
มีแฟนแล้วมีลูกแล้ว
เบิ่งรู้ป่ะ
นี่ยังไม่มีแฟนนะไม่มีลูกด้วย
เอาต้องกิน
จ้า